ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับน้าจิวอีกเช่นเคยวันนี้น้าจิวก็จะมาพูดเรื่องที่เกี่ยวกับการดูลักษณะงัวแต่วันนี้คุยแค่เรื่องการดูข้อเท้างัวก็เดี๋ยวน้าจิวจะพาไปชมกันเลยนะครับติดตามกันมาครับและอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดถูกใจให้น้าจิวด้วยนะครับข้อสำคัญไปเราไปกันมาเดี๋ยวเราตัดภาพเข้าไปดูที่ภาพที่ 1.1 เลยนะครับ น้าจิวก็จะบอกว่า งัวในภาพ 1.1 เนี้ย เป็นงัวที่อายุยังไม่มากเป็นงัวอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับ มีลักษณะข้อเท้าหน้าเนี่ยที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับถ้าจากมุมภาพนี้ที่มองเห็นนะครับถือว่าเป็นการให้น้ำหนัก อยู่ในทิศทางดีเลยนะครับแล้วก็ภาพถัดมา 1.2 เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพเท้าหลังที่มีข้อเท้าที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีการเดินได้ดีแน่นอนนะครับดูจากเหลี่ยมข้อเท้านะครับส่วนข้อเท้าด้านหน้านะครับในภาพ 1.3 เนี่ยนี่แหละครับเป็นงัวที่ ใครหลายๆคนควรจะบีดงัวให้ได้ข้อเท้าหน้าในลักษณะเกณฑ์อย่างนี้นะครับถ้าน้องๆท่านใดที่ไม่อยู่ในเกณฑ์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวน้าจิวจะหาภาพประกอบมาให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ในลักษณะเลือกงัวในข้อเท้าที่ดีนะครับเหมาะที่จะไปเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันภาพ 1.4 เนี่ยอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับเป็นข้อเท้าหลังมีลักษณะการยืนทิ้งน้ำหนักได้ดีนะครับเห็นไหมครับก็ถ้ามีเท้าที่ดีก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับการพัฒนาต่อเดี๋ยวเราตามไปดูอันนี้ก็เป็นงัวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นในรูปภาพที่2ก็ถือว่ามีข้อเท้าหน้านะครับที่อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับถ้าดูจากเหลี่ยมทางนี้ไม่เขาเรียกว่าเป็นการให้รับน้ำหนักได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับอาจจะดูข้อเท้าด้านหลังซ้ายอาจจะมีการโค้งงอเล็กน้อยเหมือนในการรับน้ำหนักอาจจะไม่ดี แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับแล้วด้านขวาของเขาเองก็ข้อเท้าหลังขวาของเขาเองก็มีในตำแหน่งที่เกณฑ์ดีนะครับในงัวเพศผู้งัวตัวนี้อายุยังไม่มากนะครับเป็นงัววัยรุ่นแล้วก็พอเราดูจากด้านหลังเห็นไหมเราจะเห็นสี่เท้าเลยว่าข้อเท้าหน้าเนี่ยเห็นไหมมีการวางรับน้ำหนักได้ทรงพลังได้ดีมากส่วนข้อเท้าหลังก็มีการวางรับน้ำหนักได้ดีนะครับงัวตัวนี้ก็จะใหญ่ไปข้างหน้าเพราะถ้างัวข้อเท้าดีๆเนี่ยการเจริญเติบโตก็จะพัฒนาไปได้เยอะนะครับได้ไกลกว่างัวข้อเท้าที่อ่อนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพ 2.4 นะครับก็งัวตัวที่2ก็ถือว่าข้อเท้าหน้าสวยเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์วางที่ดีๆรับน้ำหนักได้เยอะแน่นอนนะครับใน การทำงัวเพื่อจะพัฒนาไปข้างหน้าก็ต้อง เล็งเห็นถึงข้อเท้าด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูภาพที่3กัน 3.1 เห็นไหมครับว่างัว 3.1 ตัวนี้ มีข้อเท้าหน้าที่ไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเล็บที่ค่อนข้างยาวออกมาแล้วนะครับถ้า เราวางแผนในการเก็บเล็บข้อเท้าเขาก็จะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูถัดไปอันนี้เป็นข้อเท้าหลัง ดูนะครับว่า ก็ยังเป็นงัวที่แข้งขายังไม่ใหญ่แล้วก็ข้อเท้าก็รับน้ำหนักไม่ได้มากงัวพวกนี้เนี่ย จะโตไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าในเมื่อฐานล่างเขารับน้ำหนักไม่ได้เขาก็จะไม่ยอมโตไปข้างหน้าแน่นอนนะครับเพราะมันคืออุปสรรคนะครับคนเลี้ยงงัวส่วนใหญ่ก็อยากจะได้งัวที่โตใหญ่นะครับมีเนื้อเยอะนะครับก็ต้องมองไปเห็นเรื่องของข้อเท้านะครับน้าจิวฝากไว้พอมาเห็นด้านหน้าเลยนี่ยิ่งชัดเจนนะครับว่าข้อเท้าหน้าเนี่ยถ้าเรามองจากด้านหน้าเนี่ยมีการเอียงโค้งอย่างเงี้ยเปรียบเสมือนให้น้าจิวกำลังจะเปรียบว่าเหมือนเสาบ้านเราอะถ้าเสาบ้านเราไม่ตรงอะมันจะรับน้ำหนักไม่ดีนะครับงัวตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเพราะว่ามันมีการเอ็นโค้งเข้ามานะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้ไม่ดีนะครับแต่น้าจิวก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ในงัวบางตัวก็ สถานะงัวบางตัวในการพัฒนา ในการเลือกงัว ถ้าเรามีโอกาสได้เลือกงัวที่ดีเราก็คงต้องเลือกงัวที่ดีเข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นงัวอยู่ในอีกเกรดหนึ่งนะครับตามเกรดตามราคากันนะครับแต่น้าจิวกำลังจะมาบอกเรื่องของ การ เลือกงัวที่ดีนะครับพอมาดูจากภาพหลังนะครับเห็นไหมข้อเท้าในการยืนก็ ไม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเท่าไหร่นะครับเรามาดูตัวที่4กันนะครับ ตัวที่4ดูจากภาพแล้วก็ยังเป็น เท้าหน้าก็ยังไม่ถือว่าดีพอนะครับ ถ้าดูจากด้านข้างนะครับเดี๋ยวขอถัดดูไปดู ด้านหลังโอเคด้านหลังก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ในสายตานะจิวที่มอง จะเป็นลักษณะ อ่อนไปนิดนึงแต่สิ่งที่สวยที่มองเห็นได้ชัดเจนก็คือเต้านมนะครับงัวตัวนี้มีเต้านมที่สวยมากนะครับ เหมาะกับการเลี้ยงลูกนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู 4.3 กัน พอเราดูจากด้านหลังแล้วก็มีการยืนที่ไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่นะครับอันนี้น้าจิวก็จะมาพูดข้อเสียเลยนะครับ 4.4 เนี่ยเท้าหน้าจะเห็นชัดเจนเลยว่ามีการ โค้งงอลงมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะรับน้ำหนักได้ไม่มากนะครับเพราะว่าการทิ้งน้ำหนักลงมางัวน้ำหนักมากๆก็จะไปปวดที่ข้อเท้าข้อตรงข้อเข่าครับเพราะว่าทิ้งน้ำหนักมาเยอะๆก็ รับน้ำหนักลำบากนะครับ ก็จะไปต่อลำบาก ต้องพัฒนาให้บีดงัวตัวนี้ให้งัวมันรุ่นในรุ่นลูกเนี่ยข้อเท้าที่ดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับมาดู 5.1 5.1 นี่เนี่ย เท้าไม่สวยเลยนะครับต้องบอกก่อนเป็นเท้าเล็กไม่พอยังเป็นโค้งงออีกนะครับเล็บก็ยาวนะครับ ขอไปดู 2.2 อ๋องัวตัวนี้เป็นงัวลูกผสมนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับงัวก็จะเป็นแข้งขาเล็กนะครับแล้วก็มีข้อเท้าที่อ่อนงอเห็นไหมครับในการทิ้งน้ำหนัก ลองนึกภาพดูถ้ามีตัวผู้มาโคมเนี่ยข้อเท้าหลังที่จะต้องรับน้ำหนักเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวโดนตัวผู้กระแทกจนขาแข้งเสียไปเลยก็ได้นะครับมีโอกาสครับ เนี่ยยิ่งมาดูด้านหลังแล้วเนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่าข้อเท้าไม่ทรงพลังนะครับต้องหาปรับแก้ในรุ่นลูกก็คือ หาพ่อพันธุ์ที่ดีที่มีข้อเท้าที่ทรงพลังนะครับ เพื่อจะไปวางรับน้ำหนักได้ในอนาคต งัวที่ข้อเท้ายืนยันนะครับงัวที่ข้อเท้าไม่ดีโอกาสโตไปข้างหน้า มีน้อยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเท้าหน้านะครับก็ดูจากลักษณะแล้วก็อ่อนนะครับเล็กด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูพ่อพันธุ์นะครับ นี่ครับการทิ้งน้ำหนักของพ่อพันธุ์นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเป็นตะเกียบคู่หน้านะครับ ที่แข็งแรงนะครับวางทิ้งน้ำหนักได้รับเป็นตันแน่นอนอย่างนี้โตไปข้างหน้าได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็มาดูแต่ด้านข้าง อย่างเงี้ย เป็นขาคู่หน้า รับน้ำหนักได้แข้งขาใหญ่โตครับ เป็นงัวเต็มวัยไปแล้วเนี่ยมีการทิ้งน้ำหนักเท้าหลังได้สมส่วนนะครับ สวยงามมากกระดูกข้อเท้า แข้งขาใหญ่นะครับ เหมาะเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ดูจากด้านหลังก็จะเป็นภาพที่จะ สวยงามมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นแข้งขาที่ลงตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวอื่นใครนะครับก็เป็นนายเขาวงของฟาร์มเรานี่เอง นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีเกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆนะครับน้าจิวก็จะมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ก็ฝากเรื่องข้อเท้าไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ติดตามคอนเทนต์ดีๆจากจิวเล็ก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ